ปานเจริญการช่างอ๋อ
ใช่แล้ว
ไล่ให้หน่อย ส่วนไหนมั่งของรถมีอะไรมั่ง
นี่ลูกสาง
อันนี้ลูกสาง
นี่ลูกรวม
หน้าที่ ฮะ
อันนี้ลูกสางเลยคุยข้าว
ไปคุยข้าวนะ โอเค
นี่ลูกรวมครับ
ลูกรวมรวมข้าวเข้ากระเพาะ
ข้าวกอ
อ๋อ ไอ้เนี้ย ใบเคียว
ใบมีดนี่ใบมีด
ใบมีด
หัวจรวด
หัวจรวด
นี่ นี่ปั๊มยกปาก
แท็กแท็กแท็ก โอ้โห ล้อเอี่ยมเพิ่งล้างเสร็จใหม่
เหลี่ยมแปด
เลี่ยมแป๊ด
นี่ปั๊มยกปาก
ปั๊มยกปาก อ๋อ
ปั๊มไฮดรอลิกระบบส่งข้าวตัวนี้ตัวเดียว
ครับ อืม ตัวเดียว
นี่ปั๊มตัวเดิน
ปั๊มเดินซ้าย
ซ้าย
อือฮึ
สี่หมื่นกว่าลูกนี้
อืม มือสองสี่หมื่น
สี่หมื่น
มือใหม่ไม่มี
วินสายพานท้ายเครื่องขึ้นเพลาลอย
อือฮึ
สายพานตัวเดิน
ผ่านตัวเดิน โอ้โห กี่เส้นนะหกเส้น
หกเส้น
หกเส้น เครื่องยนต์
เครื่องฮีโน่ เจไฟ
โนเจ ไฟเทอร์โบ
เทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบ
เห็นไหมเนาะสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า โอ้มืด มองไม่เห็นครับ โอ้โห ท่อรุ่นไหนเนี่ย อู่ไหนทำนะ
ท่อซิ่งท่อซิ่งช่างน็อต
<laughs> ช่างน็อตนะ น็อตสายดันนะเฮ้ย
น็อตสายดัน
อ๋อ
นี่ปั๊มตัวเดินข้างขวา
ทำเดินข้างขวา
ไดกิน
อ๋อ
กกสิบสอง
โอ้ โห
ตัวเดิน
เดินนะ
แรงปานเจริญ
<laughs> แรง
แรงสั่งได้
อืม ล้างเอี่ยมเอี่ยมล้างมาใหม่ๆ สดสด
เหลี่ยม
อ๋อสอง
พร้อมขึ้นศาล
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขึ้นขึ้นขึ้นอีสานวันไหนนะ
ที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห ยี่สิบเก้าสามสิบ
เก็บเกี่ยวลงทอง
เก็บเกี่ยวลงทอง อันนี้ก็พอส่งขึ้นอุ้ม
พอส่งขึ้นอุ้มครับ
อ๋อ ส่งขึ้นรถฝั่งนู้น
ครับผม
อืม เกี่ยวปานเจริญ อู่ปานนครปฐม
อยู่นนท์ครับนนท์
บาง เออ นนนนนน นนอำเภอบางเลน
ยังไง
นนทบุรี อยากได้แบบไหน น็อตจัด เอ้ย มอสจัดให้
อยากให้ได้ครับ
<laughs> โอเค อืม
ลูกรวมเทศแล้วเกี่ยวชน
เออ ไหน
ลดอาการคันลูกรวม
ไหนเกียวชนไง
นี่ครับไม่ใช่ผู้โพ
อ๋อ อืมอืม
เกี่ยวตลอด
อ๋อ
ดับเพลิงด้วยมีดับเพลิงด้วย
ไหนดับเพลิง
นี่ครับอยู่ที่
อ๋อ ดับเพลิงตัวแรงแล้วตัวนี้ กี่พันเนี่ยตัวนี้
ตัวเท่าไหร่ลูกพี่ก็ซื้อมาเท่าไหร่
ทำฝอยละอองดีๆก็ดับได้แล้วเนี่ย
นู่นทางดินเครื่องคน
อ่าตรงนั้นน่ะนึกว่าดับเพลิงตัวล่างนี้
อันนี้เอาไปล้างรถเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ นี่ตัวนี้มีประโยชน์เนี่ยไว้ดับเพลิงเนี่ยฉุกเฉิน
ฉุกเฉินได้
เออเอาไปด้วยพกไปด้วยปลอดภัยดี กว่าจะวิ่งหาน้ำเจอถ้ามีตัวนี้น้ำเต็มถังก็ใช้ได้แล้ว ก็ ป้องกันเพลิงไหม้ได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม โอเคครับดูหน้าช่างมอส เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  อ่าเอาไม้มายกโป้งไม้โอเคช่างมอส